ขอเชิญร่วมงานวันอาจาริยานุสรครบรอบ18ปีวันมรรณภาพพระครูสินวิสุทธ์หรือพระอาจารย์ทิ้งขวัญทองอดีตเจ้าอาวาสวัดปัญนนรสารามผัง15และร่วมทอดผ้าป่าสามคัคคีในวันเสาร์และวันอาทิตย์วันเสาร์ที่29มิถุนายน2567และวันอาทิตย์ 30มิถุนายน2567ณวันปดณนะวัดปันนรสารามวัดผัง15ตำบลน,นิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลเดี๋ยวอีกสักครู่นึงกลับมาติดตามชมรายละเอียดกันนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับในส่วนของงานนี้นะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บาจอมเดซีมกันก่อนนะครับแล้วก็ ท่านที่เจอทางช่องอ أ, YouTube อื่ ING อนๆนะครับฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง u t u b e บ่าวจอมดิติสิิกันด้วยเพราะเทปนี Terra ้เนี่ยจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง u t u b e บ่าวจอมดิิสิแล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ naments. ํากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอทางช่อง YouTube อื่นๆฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง u t u b e บ่าวจอมดิติสิกันด้วยนะครับไม่กดติดตามก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับเข้ามาชมก็ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังแรงใจนะครับท่านเข้ามาชมท่านเข้ามาด ถ้าท่านใดที่กดติดตามฝากกดที่กระดิ่งสาอีข้างหนึงและก็กดเลือกข้อทั้งหมดครับเวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับฝากข่าวประชาธัมพันธ์กันได้ครับ0993154905นะครับงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆครับฝากข่าวมาได้เลยหรือจะเป็นในส่วนของข่าวอื่น นะครับงานขึ้นบ้านใหม่งานเลี้ยงน้ําชางานบวชงานแต่งงานศสครับอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันได้นะครับฟรีฟ,รฟรีเส้นเช่นกันนะครับฝากข่าวมาได้เลย0993154905หรือจะฝากข่าวไว้ที่ร้านสรารวุฒคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามานางก็ได้ทุกช่องทางเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ ทีนี้ถ้าจะร่วมกันลงโฆษณาก็0993154905เหมือนกันนะครับ30เทพ1,000บาทเท่านั้นเองครับอาเขาทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนบ้านอาของโรงเรียนนิคมซอยสิอยู่ที่บ้านซอยสิตําบลน,นิคมไม่ใช่สิบ้านซอยสิตําบลควนกาหลงอาเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะครับวันที่เดี๋ยวผม ไม่ได้ถือส,ส,สคริปต์สไลด์มานะครับผมไม่ได้ถือสคริปต์มาต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยคุณผู้ชมดูในเทปก่อนๆหน้านี้ก็แล้วกันนะครับหรือไปดูทางเพจเฟซเฟซ a c e b o o k ของโรงเรียนนิคมซอยสิก็ได้นะครับในส่วนของอการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของโรงเรียนนิคมซอยสิอยู่ที่บ้านซอยสิตําบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลน,นะครับแล้วก็ข่าวประชาสัมพันธ์ในส่วนของการจัดกิจ,จก,กรรมคืนสุเย่ ของชาววิทยลาลัยการอาชีพลางูก็วันเถาที่22ิมิถุนายน2 5 6 7ก็คือพรุรงนี้นะครับแล้วก็ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลก็จัดกิจกรรมคืนสู่เย่าชาวเกษตรสตูลกันเหมือนกันนะครับเสาร์ที่22เหมือนกันครับมิถุนายน2 5 6 7นก็ะครับก็คือพรุรงนี้เหมือนกันนะครับของวิทยาลัยการอาชีพลางูนี้บัตรเข้างานเนี่ย250บาทนะครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งจะนําเป็นทุน ให้กับเด็กๆที่ขาดแคลนในเรื่องของทุนทรัพย์นะครับของอเด็กที่เรียนอยู่ที่การอาชีพลาง,งูอยู่ที่อำเภอลางูจังหวัดสตูลน,นะครับแล้วก็ของทางด้านของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลเนี่ยคุณผู้ชมก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่คุณครูอันติกาฟิเล่หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางเพจของประชาสัมพันธ์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลกันได้เลยนะครับ ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลเนี่ยนะครับเขาเดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นชื่อของโรงเรียนเกษตรกรรมสตูลหลังจากนั้นก็มีการยกระดับขึ้นมาใหม่เป็นวิทยาลัยเกษตรกรรมสตูลนะครับหลังจากนั้นก็ยกระดับขึ้นมาใหม่อีกเป็นวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลครับเพราะฉะนั้นท่านที่จบใน3ชื่อนี้ก็สามารถที่จะเข้าร่วมงานสังสรรเสธิ์เก่าชื่นคืนสู่เยาวเกษตรสุดสตูลกันได้เลยนะครับถ้าเมื่อไหร่ที่มีการพูดแบบเร็วๆเนี่ยมันจะมีผิด น,นั่นคือเป็นสีสันก็แล้วกันครับนะครับก็ไปร่วมงานกันได้ครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้22มิถุนายน2567ไปร่วมงานกันได้เลยทั้ง2ที่ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์เก่าของการอาชีพละง,งูหรือจะเป็นสิทธิ์เก่าของวิทยาลัยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสตูลนะครับก็เข้าร่วมงานกันได้ครับแล้วก็จะมีในส่วนของการแข่งขันฟุตบอลเพื่อการกุศลครับที่โรงเรียนบ้านวังสายทอง อยู่ที่ตำบลน,น้ำผุดอ,อําเภอละงูจังหวัดสตูลน,นะครับผมไม่ได้ดึงสไลด์มาผมไม่ได้ถือสคริปต์มานะครับวันที่เท่าไหร่และคุณผู้ชมดูในเพจ Facebook ของโรงเรียนบ้านวังสายทองครับนะครับก็จัดแข่งขันฟุตบอลเพื่อการกุศลนะครับหารายได้เพื่อมอบอเป็นทุนให้กับนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์มานิ นะครับเพินทุนการศึกษาในส่วนนั้นนะครับนี่คือข่าวการกุศลครับที่คุณผู้ชมฝากข่าวกันเข้ามานะครับทางช่อง y u t u b บบ่าวจอมเด็ดซีมครับ0993154905ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับทีนี้มาถึงส่วนของงานของเรานะครับในเทปนี้ก็คือขอเชิญทุกท่านร่วมงานวันอาจาริยานุสอนหรือวันครบรอบ18ปีของการอมรณภาพของพระครูสินวิสุทธ หรือพระอาจารย์ทิ้งขวัญทองนะครับซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดปนรสารามผัง15ครับแล้วก็ร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคีกันขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็สามารถจะร่วมงานร่วมบุญกันได้เลยนะครับงานก็จะมีวันที่29ซึ่งเป็นวันเสาร์นะครับมิถุนายน2567แล้วก็วันอาทิตย์ที่30มิถุนายน2567นนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับหลายๆท่านเนี่ยเข้าใจผิดกันอยู่นะครับอ่า ในส่วนของหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมเนี่ยมาเฉพาะกลางวันวันที่30มิถุนายนซึ่งเป็นวันทอดพระป่านะครับมาร้องเพลงรำวงเวียนครกครับไม่ได้เล่นหนังตะลุงนะครับหลายๆท่านเข้าใจผิดว่ามาเล่นหนังตะลุงคืนวันที่29จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับคืนวันที่29มิถุนายน2 5 6 7จะเป็นรำวงเวียนครกของคณะแม่บ้านเท่านั้นเองครับไม่ใช่หนังตะลุงน้องเดียวนะครับส่วนวันที่30 ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันทอดผ้าป่าเนี่ยนะครับ30มิถุนายน2567ครับในช่วงของกลางวันอย่างเดียวครับเป็น أ, การรำวงเวียนครกของหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งมันวัฒนธรรมมาร้องเพลงรำวงเวียนครกในช่วงของภาคกลางวันวันอาทิตย์ที่30มิถุนายน2567เท่านั้นนะครับไม่ได้มาเล่นหนังตะลุงนะครับ หลายๆท่านเนี่ยเข้าใจผิดกันอยู่ว่ามาเล่นหนังตะลุงจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับไม่ได้มาเล่นหนังตะลุงครับมาร้องเพลงรําวงเวียนครบเฉพาะภาคกลางวันในวันทอดผ้าป่าวันอาทิตย์ที่30มิถุนายน2567เท่านั้นนะครับกระจ่างชัดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องเข้าใจผิดกันนะครับไม่ต้องไปพูดแบบผิดผิดมั่วมั่วกันนะครับกลางคืนวันที่29มิถุนายนเนี่ยเป็นรําวงเวียนครกของคณะแม่บ้านอย่างเดียวเท่านั้นในภาคกลางคืนครับ นะครับส่วนหนังตะลุงน่องเดียวอยู่ภาคกลางวันมาแค่รำวงเวียนครกร้องเพลงอย่างเดียวครับไม่ได้มาเล่นหนังตะลุงนะครับชัดเจนครับส่วนท่านที่ต้องการจะร่วมกันทําบุญผ่านบัญชีธนาคารครับอยู่ต่างพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะมาร่วมงานทอดผ้าป่าได้ในวันนั้นนะครับทําบุญผ่านบัญชีธนาคารครับชื่อบัญชีอของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธนาคารทอกศคารับ ชื่อบัญชีครับวัดปณรสารามเลขที่บัญชี02-021-714-2503นนี่ะครับ0 2 0 2 1 7 1 4 2 5 0 3นะครับนี่คือเลขที่บัญชีที่จะใช้ในการร่วมกันทําบุญผ่านบัญชีธนาคารของทางวัดวัดปณรสารามหรือวัดผัง15อยู่ที่ตําบลน,นิคมพัฒนาอำเภอมะนางจังหวัดสตูล ย้ากันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับหนังตะลุงลูกทุ่งวัฒนธรรมหนังตะลุงของน้องเดียวเนี่ยมาเฉพาะร้องเพลงในช่วงของภาคกลางวันในวันอาทิตย์ที่30มิถุนายน2567เท่านั้นนะครับไม่ได้มาเล่นหนังตะลุงในภาคกลางคืนนะครับไม่ได้มาเล่นหนังตะลุงนะครับเอากันชัดๆแล้วนะครับพูดกันชัดๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพูดให้มันบิดเบือนอยู่นะครับนะครับ แล้วก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงครับอันนี้เสริมเข้ามานะครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์ร่วมพิธีบวงสวงพญานาคที่สำนักสงฆ์วัดสำนักสงฆ์บ้านป่าพลนะครับตอนนี้เขายกระดับเป็นวัดหรือยังครับรู้สึกตรงนั้นจะเป็นสำนักสงฆ์บ้านป่าพลนะครับอยู่ที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูลครับเขาจะทําการพิธีบวงสวงพญานาควันอาทิตย์ที่23มิถุนายน2567ก,ก็คืออ,อีก2วันนะครับที่ก็จะถึงงานกันแล้ว นะครับจะทำพิธีเริ่มบวงสวงเนี่ยเวลา9ก้นาฬิกาสี่านาทีครับจากทางทีมงานของรายการ The Coast s ก c ก e t ครับซึ่งจะมีอาจารย์โอเล่มีพี่ส้มเช้งแล้วก็มีพี่ท็อฟฟี่นะครับรายการ The Coast s ก c ก e t นี้จะออกอากาศทาง YouTube อย่างเดียวนะครับรายการ The Coast s ก c ก e t ก็คือไขความลับโลกวิญญาณใช่ไหมครับชื่อเต็มๆใช่ไหมครับนะครับนี่ครับไขความลับโลกวิญญาณนะครับเ h e c o คสซิกเก็ครับ นะครับมีอาจารย์โอเล่มีพี่ส้มเช้งนะครับแล้วก็มีพี่ท็อฟฟี่ครับจะมาร่วมทําพิธีในวันนั้นนะครับวันอาทิตย์ที่23มิถุนายน2567ร่วมพิธีบวงสวงพญานาคที่สํานักสงฆ์บ้านป่าพลอยู่ที่อําเภอมะนังจังหวัดสตูลน,นะครับนี่คือข่าวฝากประชาสัมพันธ์ด่วนๆกันเข้ามาในช่วงนี้นะครับ าฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าต้องการจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ครับ0993154905นะครับช่อง YouTube บาจอมเนซิมพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันอยู่ในตอนนี้นะครับประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมฟรีๆกันนะครับทีนี้มาดูในส่วนของโฆษณาแฝงของเรานะครับในทีปนี้ก็จะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นเน็ตจากทางค่ายของ e อ s ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้าย่ายเบอร์เดิมตัวนี้สมัครได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับติ็แม่นมือลดสปีดมาอลดความเร็วครับ1วัน2วัน3วัน4 G กับ3 G นี้จะเป็นตัวเน็ตแม่นมืลดสปีดมาอลดความเร็วนะครับแล้วก็ส่วนของ5 g เ G นี่จะเป็นเน็ตจำกัดอยู่ที่วันละ1 GB นะครับ5 G นี่คือจำกัดครับ3 G กับ4 G นี่คือแม่นมืลดสปีดมาอลดความเร็วคุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไว้แล้วกดรหัสที่เห็นนะตรงนี้กันได้เลยนะครับเราเป็นโฆษณาแฝงเราไม่ลงดีเทลเราไม่ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ทีนี้ตัวนี้จะเป็นในส่วนของอตัวเนต็ตจากทางค่ายของ e อเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าใหญ่ค่ายเบอร์เดิมเนี่ยตัวนี้กดสมัครกันได้เลยครับทุกเบอร์เนต็ตไม่ว่ารสปีดมันลดความเร็วเหมือนกันนะครับหเมกไม่ใช่สี่สเมกกับ4เมกนะครับแบบ1วัน2วัน7วันแล้วก็3าวันราคารวมภาษีแล้วกดรหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยครับแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเอสในระบบเติมเงินเหมือนกันครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับแล้วก็จะเป็นเน็ตแมสม่ลสปิดมื่อลดความเร็วเหมือนกันนะครับรวมภาษีแล้วเหมือนกันราคานี้จะเอาความเร็วเท่าไหร่1เมก2เมก4เมก6กเมก10เมกก็กี่วันก็ว่ากันไปนะครับราคาบอกไว้หมดแล้วกดรหัสตามที่ตรงนี้กันได้เลยครับคปหน้าจอเอาไว้นะครับไม่ลงรายละเอียดเยอะไม่ลงดีเทลเยอะเพราะเราเป็นแค่โฆษณาแฝงเข้ามานะครับ ต่อมาตัวนี้จะเป็นของ d t แท็ในระบบเติมเงินนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าอย่าไข้เบอร์เดิมเหมือนกันครับเน็ตแมนมัน,นลดสปีดมันลดความเร็วเหมือนกันครับราคารวมภาษี7%เรียบร,อยยร,าาร้รยบรอยแล้วนะครับ1เมกสีเมกสิบเมกแบบ90วัน180วัน365วันหรือแบบ7วัน3วัน30วันก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับราคาตรงนี้รหัสตามตรงนี้ได้เลยนะครับแคปหนา้าจอเอาไว้ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ d ีแทนะ็ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าแยกค่ายเบอร,เบอร์เดิมก็ได้เหมือนกันครับเน็ตแม,ม่นรวดสปีดร์มาลดความเร็วเหมือนกันนะครับแล้วก็โทรฟรีเฉพาะเครือข่อขาย d ีแท็อย่างเดียวตัวนี้นะครับสเมกกับ2เมกสาวันกันเตน็มเต็มแคปหน้าจอนี้ไว้กดร,รหัสตามที่เห็นตรงนี้ได้เลยครับราคานี้แหละนะครับต่อมาตัวนี้จะเป็น d ีแท็อีกหนึ่งตัวนะครับเป็นเบอร์ใหม่เบอร์เก่าแยกค่ายเบอร์เดิมเหมือนกันครับเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี10เมกกับบิทพาร์เซ็นตแล้ววก็รราาาค482บทมภาษีแล้วนะครับ กดรหัสตามที่เห็นตรงนี้กันได้เลยนะครับเราไม่งไลงรายละเอียดเยอะนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้กับร้านซาราวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตามช่องทางที่ที่เห็นตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามทางช่อง u t u b e บ่าวจอมหนึิงซีมกันด้วยนะครับเพราะว่าเทปนี้จะออกอากาศหลกัหลกๆกันทางช่อง u t u b e บ่าวจอมหนึ่ซิม นะครับแล้วก็ช่อง YouTube อื่นๆนั้นจะดึงเทปไปออกอากาศซ้ํากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเจอทางช่อง YouTube อื่นๆฝากคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมนิดซิมให้ด้วยก็แล้วกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับของข่าวงานด่วนนะครับฝากประชาสัมพันธ์ดวนๆมานะครับก็คือร่วมพิธีบวงสวงพญานาคณสํสำนักสงฆ์บ้านป่าพลนะครับอยู่ที่ตำบลตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนางจังหวัดสตูลน,นะครับ เขาจะเริ่มทำพิธีบวงสวงกันตั้งแต่เวลา9นาฬิกา49นาทีในวันอาทิตย์ที่23มิถุนายน2567นก็ะครับก็คือไม่กี่วันแล้วครับเราบันทึกเทปวันนี้วันศุกร์นะครับบันทึกเทปวันศุกร์21สและพรุ่งนี้22เนี่ยจะเป็นงานาสังสรรค์ศิธ์เก่าเคียนสู่เย่าของเกษตรสโตนกับวิทยาลัยการอาชีพละงงูแล้วก็23อาทิตย์ที่23นะครับเป็นพิธีบวงสวงพญานาคครับนะครับที่สานักสง์บ้านป่าพลนะครับ ปามพัฒนาอำเภอมานางจังหวัดสตูลครับผมไม่แน่ใจว่าสำนักสงฆ์บ้านป่าพลตรงนี้เนี่ยเขายกระดับมาเป็นวัดป่าพลแล้วหรือยังนะครับไม่แน่ใจว่าได้รับวิวสุงอะไรนะวิสุงคามอะไรเนี่ยนะครับ มาเป็นวัดป่าพลแล้วหรือยังนะครับแต่ถ้าเดิมๆเนี่ยเป็นเค่สำนักสงฆ์บ้านป่าพลนะครับอันนี้คือข้อมูลส่งมาจากทางทีมงานของ The c o ค s ซิกเกนะครับรายการ The c o คสซิกเกหรือรายการไขความลับโลกวิญญาณซึ่งออกอากาศทางช่อง u t u b e อย่างเดียวนะครับก็จะมีพิธีกรก็จะมีอาจารย์โอเล่นะครับมีพี่ส้มเช้งนะครับแล้วก็มีพี่ท็อฟฟี่นะครับนี่คือข่าวด่วนที่ฝากกันเข้ามาในตอนนี้นะครับแล้วก็มาดูของเราย้ําอีกครั้งหนึ่งครับกับ การขอเชิญทุกท่านร่วมงานวันอาจารยานุสรหรือครบรอบ18ปีวันมรณภาพของพระครูสินวิสุทธิ์หรือพระอาจารย์ทิ้งขวัญทองครับอ,อดีตเจ้าอาวาสวัดบรรสารามผัง15นะครับแล้วก็ร่วมงานทอดผ้าป่าสามัคคีครับณนะวัดบรรสารามหรือวัดผัง15อยู่ที่ตำบลน,นิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลน,นะครับงานเนี่ยก็จะ มีวันเสาร์ที่29มิถุนายน2567ภาคกลางคืนของวันที่29เนี่ยนะครับจะเป็นเพียงแค่รำวงเวียนครบกคณะแม่บ้านเท่านั้นเองนะครับไม่ใช่นังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับในภาคกลางคืนของ29มิถุนายน2567เนี่ยแค่รำวงเวียนครบกคณะแม่บ้านอย่างเดียวนะครับ ส่วนวันอาทิตย์ที่30มิตถุนายน2 5 6พกครับภาคกลางวันเราจะทําการทอดผ้าป่ากันในช่วงเช้านะครับและหลังจากนั้นก็จะทําในส่วนของการร่วมรําวงเวียนครกกับคณะน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับนี่ครับ นังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมมาร้องเพลงอย่างเดียวนะครับเป็นลำวงเวียนครกในภาคกลางวันวันอาทิตย์ที่30มิถุนายน2567เท่านั้นนะครับไม่ได้มาไม่ได้มาแสดงหนังตะลุงนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเข้าใจตามนี้ตรงกันนะครับหรือท่านใดที่อยู่ต่างพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าต้องการจะร่วมกันทาบุญผ่านบัญชีธนาคาร นะครับก็สามารถร่วมบุญผ่านบัญชีธน,นาคารกันได้ครับกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธนาคารทรกศครับเลขที่บัญชี020217142503นะครับย้ำเลขบัญชีอีกครั้งหนึงครับ020217142503นะครับชื่อบัญชีวัดปันนรสารามครับนี่คือข่าวงานบุญที่ นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในเทปนี้นะครับร่วมบุญกันได้เลยครับถ้า,าร่วมบุญที่วัดได้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับขอเชิญทุกท่านครับแล้วก็ถ้าไม่สามารถที่จะมาร่วมบุญกับที่วัดได้นะครับก็สามารถที่จะร่วมบุญผ่านบัญชีธนาคารกันได้เลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับบัญชีทกศหรือบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับเลขที่บัญชี0-2 0 2 1 7 1 4 2 5 0 3นะครับ0 2 0 2 1 7 1 4 2 5 0 3ครับชื่อบัญชีวัดปันรสารามครับนี่คือข่าวงานบุญนะครับ